โอ้ยโอ้ยห้องนี้มี GM ด้วยว่ะดูดิครับดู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 แน่ๆคนนี้เนี่ยใช่เลยนะผม GM แน่นอนนะผมจำบีสเทพมรณะเขาได้นะผมนี่ GM แล้วอัตนัตโตะอัตโตะ นี่ไงผมจำได้ตอนที่ผมไปงานเชียงรายนะผมนี่ครับผมเจอจำจัมเปอร์เขาได้อยู่นะผม แล้วก็บีเทพมรณะของเดธไนท์แล้วก็อาจารย์เคที่เป็นลูกกาลิน่านะผมแล้วก็สเลเยอร์สีอย่างนี้นะครับผม GM นัตโตะแน่นอนอัตโตะ อัตโตะ GM อัตโตะ เฮ้ยอย่าฆ่าจี ตัวฆ่าอยู่ไหนวะตะกี้ยังหาเจอเลย ไม่ GM ตาย โอ้ GM รู้เปล่าว่า GM เอาตัวอะไรมา แบน3 วัน พูดง่ายเหลือเกินจีหายไปไหนแล้ววะเนี่ย เอา โอ้แหลกครับแหลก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  แหลกมาก ข้อหูเจี๊ย อย่าฆ่าจี อย่า GM ไปด้วยแล้วจาแล้ว GM นะโตะอะโตะนะครับผมจำไอโตะอะโตะนั่นแหละนี่ผมจำนางอินกับจัมเปอร์เขาได้จัมเปอร์เขาแต่งตัวอย่างนี้ชัดเจนนะผมใช่เลยนะผม ให้ของ โอ้แหลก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 ปั๊บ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  GM โอ้เกือบตายแล้วผมดีนะครับความแหลกช่วยไว้ พี่ใส่ โอ้ GM นะครับผม GM คิดผิดแล้วครับที่เอา อะไรว่าคิมลงนะครับผมไม่งั้น GM ก็คงฆ่าผมได้แล้วแหละครับผมถ้าเล่นตัวอื่น แม่ GM หนอ GM ก็ผลสุดท้าย GM ก็ต้อง มาโดนลุมอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่า GM ประมาทตัวเองนิดหน่อยนะครับผม GM ยังไม่ส่งของให้ผมเลยอ่ะ GM ยังไม่ส่งตัวแรกให้ผมเลย GM มีอารมณ์มาเล่นเกมได้ไง หรือ GM ลืมไปแล้ววะ เอาชิบหายแล้ว จี ไอ้เครื่องขี้เหล็กมาโอ้จี เล่นอย่างนี้กับผมก้าวอะไรวะ ไม่รู้ว่าคิดมั่ว ไง วาย แม่ GM ผลสุดท้าย GM ก็ต้องมา โดนล่าซะเองนะผม เพราะอะไรเอ่ยเพราะอะไร GM ถึง ไม่ กันก็ไม่รู้นะครับโอ้โห GM เราคงจะได้เจอกันอีกนะครับ GM แม่ไม่ได้เจอกันประมาณวันหนึ่งนี่คิดถึงเนี่ยเลย เจอกันวันเสาร์อาทิตย์นี่แบบ ใช่เลยตัวละครใน LL ชัดเจนครับผม เนี่ยตัวละครนี่แหละที่ผมเล่นเอาไว้แหลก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  GM หนีไปยังวะ แล้วขอโทษทีนะที่แหลกนะครับผม เพราะว่า มันลึกซึ้งนิดหน่อยนะผมในการ GM ไปอย่างเอ่ย เอ้ย G ไม่ไปว่ะเอ้ย G ส่งของให้ผมหน่อย แม่ เฮ้ย G G คือ G ผีมาแล้ว GM แหม GM นี่มันเป็นคนที่ชิลในการเนี่ยแหมกว่าจะหลุดมาได้ GM นัตโตะไม่ส่งของให้ผมอ่ะตัวแล ไม่ส่งของไม่ส่งของแบบ GM ไม่ส่งของให้ผมว่ะ เล่นไง ไม่ อย่า ฆ่าจีโอ้จีกับโดน ผมจะติดตามชีวิต GM นะครับผม อุ้ย อุ้ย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 แหลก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  ไม่ GM ไปยังเนี่ยโอ้ GM ยังอยู่นะ GM อาโตะ อาโตะเหรอไม่ใช่อาโตะเลยจำไม่ได้นะไปงานเมื่อวันซืนนี่เอง ลืมชื่อซะละ ที่ รู้สึกว่าจะมีอารมณ์นิดหน่อยนะผมรู้สึกว่า GM เขาไม่แจกของให้ง่ายๆนะผมไม่แข่งอ่ะผมได้ตัวแรที่เขาจดบนโต๊ะอ่ะนั่นใช่เจนนะครับผม GM อยู่ไหนเอ่ย อัดไม่ ว้าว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 แย่งกูเฉยเลย GM ครับ GM ต้อง GM อยู่ไหนวะ ไม่ ช่วยจีแล้ว แจนผมเล่นผีเป็นนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแหลกจนจะตกเรียบร้อยไม่นะจีเป็นผีไปแล้วเหรอจี ผีจีอยู่ไหนผีจี โอ้โห ไม่ GM อาโตโอ้ GM ที่ผมชื่นชอบกว่า โอ้โหไปแล้วนะครับผม มันแหลกนะครับผมน่าจะฆ่าไม่ได้นะครับ พี่จีหรือได้พี่จีตบหนึ่งรอบ เอาไม่ จีมจะไปเหรอจีเดี๋ยวผมยอมให้ตบอ่ะจีอย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งโกรธผม ว้า ไอ้บ้ามึงฆ่าจีเอ็มทำไม มึงต้องชดใช้ด้วยชีวิต เอาไอ้คนนี้ตบไม่ได้เอาหลุดไปซะละ อัดสึนามิโอ้ไม่ โอ้ ผมจะลาจากให้กับ GM นะครับผมเอาละเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสุดยอดแล้วครับผมรักทุกคนมากขอโทษสำหรับการ